ส่งมาจบเสียงนี้เมื่อจบเพลงนี้อย่าพึ่งนี้กันแล้วกัน ปลื้มใจจังเมื่อเจอไม่ห่างมาตาเต็มตาวันนั้นนะอายุเอาไว้เป็นการสาวสองหน้าตาท่าทางประเทศแถมมีเสน่ห์เป็นกองเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองจะให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดิม ยกมือขึ้นบายบาย
bye bye เป็นความหมายว่าไอ้ลาก่อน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 
บัวลอย ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยบ้างเลยเหรอเพื่อน
ผมเพิ่งมาเอง
ใครที่ยังไม่แรงอยู่ขอเสียงดังๆหน่อยเลย เช็คเวลาหน่อย เยอะ มีเมาแต่เดินเดินทางเดินเบาๆทำ
ไม่ให้
ดำน้ำดำน้ำ ดำน้ำ
ดำน้
โยกไป โยกไป ขึ้นอีสาวลิสซันบีท ขึ้น ขึ้นให้สุดต้องลงให้มีด
Let's go down
ลิสซันหมอ
เราเป่าแอลกอฮอล์
โยได้ โยได้ ยับ โอ้ย เวลามัน มันเต็มที่แล้วนะฮะ ก็ ในวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับพี่สาวของผมครับพี่แพนขอเสียงพี่แพนดังๆหน่อยเร็ว เอ่อ ลงเอา ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย เอ่อ พี่สาวผมนะครับ ขอเสียงดังๆพี่สาวผมหน่อยเร็ว หลายๆอย่างหลายๆปัจจัยที่ต้องเอ่อ ยืนยันและตกลงนะครับผมก็จะเป็นพี่สาวผมที่ ที่เป็นคนที่จะเคาะแทนผมทุกอย่างนะฮะ ก็ มึงเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร ฉันเป็นมนุษย์ต่างดาว มันจะเข้าซึ้งแล้ว ก็พี่สาวผมนะครับคือต้องบอกอย่างนี้ว่าพี่สาวผมเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอะไร ไม่พูดเลยถ้าแข่งแข่งการแบบเงียบคือพี่สาวผมชนะเลิศ แต่ณปัจจุบันผมผมให้พี่สาวมาช่วยงานนะครับก็เลยจำเป็นที่ต้องเอ่อพูดแล้วก็ศึกษาคน นะครับ ไม่พูดหรอกพูดไม่ออก ก็ขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณพี่แพนมากๆขอเสียงพี่แพนดังๆหน่อยแล้ว อีกหนึ่งส่วนนะฮะ organizer น้องสาวผมเองนะฮะน้องเอ๋ยฮะขอเสียงดังๆให้น้องเอ๋ยหน่อยเลย น้องเอ๋ยเราได้คุยกันครั้งเดียวและเราก็กำลังหา organizer อยู่พอดีน้องก็จบด้าน organizer มาก็เลยให้น้องมาจัดเตรียมงานให้นะครับขอเสียงดังๆอีกรอบหนึ่งเลย งานวันนี้สมบูรณ์มากนะครับ แล้วก็ขอเสียงดังๆให้ backup ผมเลยเลย ฮะ เฮ้ยไอ้หนู เอากรงมาขังแล้วลากออกไปเลย พี่เบสนะครับขอเสียงดังๆให้พี่เบสหน่อยแล้ว มือกลองนะฮะ มือกีตาร์มือกีตาร์ ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน คีย์บอร์ดคีย์บอร์ดพี่แบงค์ขอเสียงดังๆให้พี่แบงค์เลยแล้ว ที่สำคัญนะครับ สถานที่การจัดงานครับผม เอาต้องพูดเหรอ ก็เขามีกำลังใจแล้วพี่เฟย ฮะ เมียเขาอยู่นี่ อ๋อ แฟนเขาน่ารักดี ถุย ขอบคุณนะครับ Golden Tulip นะครับพัทยาใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับผมก็สามารถมาเยี่ยมเยือนแล้วก็พักผ่อนได้ที่นี่วิวสวยทุกที่นะครับการดูแลก็ดีมากๆขอเสียงให้ Golden Tulip หน่อยแล้ว ทีมงานส่วนต่างๆจากช่อง เจ็ด เอช ดี ขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว หลายๆคนจะไม่รู้จักผมเลยถ้าขาดเสียตั้มไปขอเสียงดังๆให้เสียตั้มหน่อยเลย น้าศักดิ์สิทธิ์แขกรับเชิญ ก็สามารถเข้าไปฟัง เอ็ม วี เพลงได้นะครับพี่ป๊อปนพรัตน์ เป็นเจ้าของเพลงมหาโจรนะฮะทุกคนทุกคนจะรู้แค่ว่าเพลงเขาคือเพลงอะไรแต่ไม่รู้ว่าใครร้อง แต่เสียดายเขาจากเราไปแล้ว
<laughs>
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่
มาถ่าย เอ็ม วี ให้เราในวันนี้นะครับขอบคุณพี่ป๊อปขอเสียงพี่ป๊อปดังๆหน่อยเลย
เอ๊ะ
และทีมฮะและทีมและทีม ขอบคุณโดรนที่บินแล้วบินอีกนะ
<laughs>
หยอกหยอก
หยอกหยอก
ก็ ขอบคุณ ทุกๆท่านเลยอ๋อโดรนอยู่เนี่ย ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาเป็น ส่วนหนึ่งในความสำเร็จของผมในวันนี้นะครับในวันนี้ผมขาดทุกคนไม่ได้จริงๆและดีใจที่ได้เจอทุกคนจริงๆนะครับ ตัวเข้มเองมีนามว่า
<laughs>
ไม่จริงๆมันมันก็เป็นเป็นเรื่องที่ก็กึ่งกึ่งซีเรียสแหละที่ที่อยากจะพูดกับทุกคนในวันนี้นะครับ ผมเติบโตได้ผมมีทุกอย่างได้ก็เพราะทุกคน นะครับในวันนี้เลย
ไม่ร้องแล้วนะไม่ร้องแล้วนะ ไม่ร้องนะ
คือ แล้วผมแบบเก็บ เก็บความในใจของตัวเองมา นานมากๆแล้วเก็บเก็บผมรู้ว่าในบ้านของเราแบบเป็นที่น่ารักสำหรับ ทุกๆคนที่มองเข้ามามากๆเลย แต่ว่าปัญหาบ้านไม่มีบ้านไหนที่จะสมบูรณ์แบบแล้วก็ไม่มีบ้านไหนที่จะไม่ทะเลาะกันแล้วก็ไม่มีปากเสียงกัน อันนี้ผมการันตีได้เลยเพราะว่าบ้านเราอบอุ่นได้เพราะว่ามันมีการ การทะเลาะเบาะแว้งกันแบบนี้
<laughs>
มันก็เลยทำให้ทุกคนรู้ว่าทุกคนต้องทำเพื่อเอ่อต้องทำเพื่อน้องต้องทำเพื่อน้องมากๆแล้วผมก็ดีใจมากๆที่ผมได้รับในส่วนนี้มากๆนะครับ แล้วก็ ผมได้รับรู้ข่าวสารทุกอย่างในบ้านของตัวเอง ในบ้านของเข้มนะครับทุกครั้งที่ทุกคนทะเลาะกันและมีปัญหากัน ผมก็พยายามที่จะ แก้ปัญหาในส่วนนี้มาสักระยะแล้วก็สักนานแล้วแหละ <coughs> พยายามที่แก้ไขเพราะผมอยากให้รู้สึกว่าทุกคนที่อยู่ในบ้านเนี่ย เป็นเพื่อนกันเป็นที่รักให้กันและกันต่อให้เพิ่งจะเข้ามาหรือว่าเข้ามาเมื่อนานมาแล้ว อยากจะให้ทุกคนสามารถเป็นเพื่อนกันได้ แลกเปลี่ยนกันได้สามารถที่จะแชร์ในเรื่องราวของแต่ละคนได้น้องสามารถขอความคิดเห็นจากพี่ได้พี่ก็สามารถที่จะรับฟังน้องได้ แต่มันกลับกลายเป็นว่าบางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นด้วยความที่ว่า มันแก้ไขไม่ได้เพราะว่ากลุ่ม ที่สร้างขึ้นหลังๆเนี่ยหลายกลุ่มเหลือเกิน แล้วก็เกิดการ มีการมีปากเสียงต่อกันจนทำให้บางทีเนี่ยต่อให้เข้ามาพร้อมกันด้วยความเป็นเพื่อนกันต้องทะเลาะกันเพราะผม เพราะผมผมก็เลยรู้สึกว่าผมพยายามที่จะแก้แต่ผมไม่สามารถที่จะแก้ได้จริงๆแล้วผมก็ขอโทษที่ผมแก้ไม่ได้จริงๆในส่วนนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่สามารถแก้ไขได้ตอนนี้พี่สาวผมนะครับขึ้นมาดูแลผม ในส่วนต่างๆนะครับก็ผมก็จะตัดปัญหาในเรื่องของการทะเลาะกันออก ทุกอย่างที่เกิดว่าอยากได้คำตอบหรือว่าอยากได้สิ่งที่ต้องการ สามารถคุยกับพี่สาวผมได้ ในส่วนแอดมินต่างๆก็จะรับเรื่องมาจากพี่สาวผม พี่พี่สาวผมจะเป็นหลักในการตอบคำถามให้กับทุกคนว่า ทำไมคนนู้นได้คนนี้ไม่ได้คนนั้นได้คนนี้ไม่ได้จะไม่เกิดคำคำคำถามแบบนี้ขึ้นอีกแล้วผมไม่อยากให้มันเกิด เพราะว่าผมเสียใจทุกครั้งที่ทุกคนทะเลาะกันแล้วผมก็ผมก็ผมปวดใจตัวเองมากๆที่ทุกคนมีปากเสียงกันต่อให้จะ ดีกันได้ในวันนั้นหรือหลังจากวันนั้นผมก็มีความรู้สึกที่เสียใจอยู่ดีเพราะว่าทุกคนคือพี่น้องผมทุกคนคือครอบครัวของผมแล้วผมก็รักครอบครัวของผมมากๆหลังจากนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ มีคำถามหรือว่าเรื่องที่ไม่สบายใจ ในงานต่างๆจะเป็นพี่สาวผม ที่จะให้คำตอบ นะครับเพราะทุกทุกคำตอบของพี่สาวผมจะมาจากผมว่าผมต้องการหรือไม่ต้องการผมอยากจะมีหรือไม่อยากจะมีผมจะไม่โยนภาระไปให้ใครคนใดคนหนึ่ง ผมจะให้พี่สาวผมเป็นคนรับเรื่องทั้งหมดนะครับขอบคุณ